ท่าแรกนะครับ bicycle นะครับ ท่านี้ไม่ยากมากนะครับ ให้ยกหัวไหล่ไม่ให้แตะพื้นนะครับ พยายามยืดขาให้สุด ทำให้ได้ พยายามเอาศอกนะครับผมไปแตะหัวเข่าอีกข้างหนึ่ง
แต่อย่าลืมนะทุกคนห้ามรีบจนเกินไป เอาจังหวะให้เหมาะสมและก็คงที่
ท่าต่อไปนะครับ Russian twist นะครับผม
ท่านี้เนี่ยสามารถใช้อุปกรณ์น้ำหนักเพิ่มได้นะ อันนี้คือกี้ใช้อยู่คือ 4 โล ถ้าเพิ่งเริ่มเนี่ยก็ใช้แค่ body weight ก็พอ Exercise นี้เนี่ยเราจะโฟกัสที่กล้ามท้องด้านข้าง
ท่าที่ 3 นะครับ crunch นะครับผม ท่านี้จะเกร็งกล้ามท้องบนนะครับ อย่าลืมนะครับว่าห้ามใช้แขน ห้ามใช้คอ ห้ามใช้มือ ห้ามใช้แรงเหวี่ยงเพื่อดึงตัวเองขึ้นมา ให้ใช้แค่กล้ามท้องเท่านั้น เพื่อที่จะดึงตัวเองขึ้นมาเท่านั้นนะครับทุกคน
ท่าต่อไปคือ side crunch ท่านี้เนี่ยคล้ายๆเดิมเน้นไปที่กล้ามเนื้อท้องด้านข้าง ข้างละแค่ 30 วินาทีพอค่ะ ครบแล้วทีนี้ก็สลับไปอีกข้างหนึ่งได้เลยค่ะ
ท่าที่ 5 นะครับ heel tap นะครับผม ท่านี้เริ่มจากการนอนลงนะครับ แล้วชันเข่าขึ้น เอี้ยวตัวไปจับข้อเท้าทีละข้างนะครับผม เหมือนว่าเรากำลังขดเอวเกร็งท้องอยู่นะครับ
ตอนนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้วนะทุกคน ใครที่ทำแรกๆเนี่ยและยังไม่ไหวหยุดได้พักได้ แต่ก็ต้องไปต่อนะคะ อย่าลืมนะว่าเราเนี่ยพยายามจะดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้นในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นสู้ต่อไป
ท่าที่ 6 นะครับ scissors นะครับ ท่านี้ไม่ยากให้เหยียดขาตรงออกไปให้ต่ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ โดยใช้หัวเข่านะครับผมเป็นตัวที่นำทางไขว้กันไปไขว้กันมานะครับ อย่าใช้แค่ปลายเท้านะครับ
เหมือนเคยนะคะ สามารถปรับแต่งท่าได้ เอามือมารองที่ก้นแบบพวกเราได้ แต่ใครที่แข็งแรงกว่านี้เนี่ยสามารถเอามือกอดอกไว้ แต่อย่าลืมนะ ห้ามแอนหลังเด็ดขาด
และเราก็มาถึงท่าสุดท้าย leg raise สามารถเอามือมาวางบนอกได้นะครับ ถ้าแข็งแรงนะครับผม แต่ถ้ายากเกินไปก็ทำแบบพวกเราได้นะครับ คือเอามือเนี่ยมารองที่ก้นเพื่อ support แกนลำตัวของตัวเอง
พยายามเหยียดขาให้ตรงและอย่าให้เท้าแตะพื้น พยายาม squeeze กล้ามเนื้อท้องระหว่างทำ exercise นี้ด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเหลืออีกแค่ไม่กี่วิก็จะเสร็จแล้วทุกคน
ตอนนี้เหลือแค่ 30 วิเท่านั้นนะครับผม สู้ให้ได้นะ อีกนิดเดียวเท่านั้นแล้วเราจะจบแล้ว 7 นาที จบแล้วทุกคน ฮะ
จะตาย